สวัสดีครับ ผู้บริหารโครงการนายช่างโครงการทุกท่านนะครับ ผม CoachWeeraphan นะครับ วิทยากร โค้ชและที่ปรึกษาทางด้านเรื่องของการพัฒนาบุคลากร และการบริหารโครงการก่อสร้างนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคหรือเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการวิเคราะห์การทำความเข้าใจกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่นะครับ เครื่องมือตัวนั้นก็คือผังก้างปลาหรือ Fishbone Diagram นั่นเองนะครับ เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะครับ ช่วยทุกท่านได้มาก เวลาที่ท่านต้องการอยากจะรู้ว่าปัญหาที่กำลังเจออยู่เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร เพื่อที่จะเลือกวิธีการแก้ไขได้ตรงกับสาเหตุ เรามาดูกันครับนะครับว่าผังก้างปลามีหลักการอย่างไรนะครับผังก้างปลามีองค์ประกอบทั้งหมดสามส่วนก็คือส่วนแรกเราเรียกว่าหัวปลา ส่วนที่สองคือก้างใหญ่ ส่วนที่สามคือก้างย่อยนะครับ เริ่มที่ส่วนแรกกันก่อน ส่วนหัวปลาก็คือนะครับ เรื่องหรือสิ่งที่เราต้องการจะวิเคราะห์ เช่นปัญหาก็คืองานล่าช้ากว่าแผนที่กำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนค่าใช้จ่ายเกินจากบัตเจตที่ตั้งเอาไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคนงานนะครับทำงานผิดพลาดอยู่บ่อยๆนะครับหรือสั่งของไม่ทัน หรือของเข้าล่าช้า อะไรก็ตามครับที่เราต้องการอยากรู้สาเหตุของมัน เราใส่ไว้ที่หัวปลานะครับ องค์ประกอบที่สองก็คือก้างใหญ่ ก้างใหญ่ก็คือสาเหตุหลัก สาเหตุหลักหรือปัจจัยหลักๆที่เป็นองค์ประกอบของปัญหานั้นนะครับ ถ้าเราใช้หลักของ ห้า เอ็ม หนึ่ง อี มาวิเคราะห์ ปัจจัยหลักๆก็อาจจะประกอบไปด้วย ปัจจัยในเรื่องของ man ก็คือตัวบุคคล อาจจะเป็นตัว staff นะครับ อาจจะเป็นตัว worker อาจจะเป็นตัวผู้รับเหมานะครับ M ตัวที่สองก็คือ material material ก็คือวัสดุนะครับ วัตถุที่ใช้ในการทำงาน อาจจะเป็นอิฐ หิน ดิน ทราย ปูน กระเบื้อง คอนกรีต แผ่นยิปซัม สี อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัสดุที่เราต้องใช้ในงานก่อสร้าง M ตัวที่สามครับคือ M Machine นะครับ เครื่องมือเครื่องจักร อาจจะรวมถึงทั้งนะครับเครื่องจักรหนัก เครื่องจักรเบานะครับ แบ็คโฮ tower crane นะครับ รถแทรกเตอร์ รถไถ dumper รถสิบล้อ หรืออาจจะเป็น small equipment นะครับ เช่น สว่านนะครับ สกัดไฟฟ้า นะครับปรินเตอร์ อุป โทรศัพท์ แฟกซ์เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ พวกนี้ล้วนเป็นสาเหตุหลักๆ หรือปัจจัยหลักที่เป็นในส่วนของอุปกรณ์ M ตัวที่สามก็คือ อ่ะ M ตัวที่สี่นะครับคือ M Money นะครับ Budget งบประมาณที่ นะครับเราใช้ในโครงการไม่ว่าจะเป็น cash in หรือ cash out นะครับเงินเข้าเงินออกเงิน advance เงินสดสำรอง นะครับ M ตัวที่ห้าก็คือ M method method ก็คือเรื่องของ ขั้นตอนวิธีการทำงานนะครับที่เราเลือกใช้ในการก่อสร้าง นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการใช้สำเร็จรูปอาจจะเป็นเรื่องของการรอในที่นะครับหรือแม้กระทั่ง work instruction ต่างๆ quality control ต่างๆนะครับและ E ก็คือ environment ที่อาจจะหมายถึงปัจจัยภายนอกต่างๆที่เราควบคุมได้ยากเช่นนะครับ ดินฟ้าอากาศสภาพอากาศหรือภูมิประเทศนะครับสภาพการจราจรกฎหมายข้อกำหนดต่างๆเทคโนโลยีนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเรื่องของตัวโซเชียลก็คือตัว นะครับ ตัวสังคมเรื่องของการที่ผู้สูงอายุนะครับแรงงานต่างด้าวต่างๆนะครับนี่คือปัจจัยหลักๆที่เราต้องแยกออกมาว่าปัญหาที่เรากำลังเจอมันเกิดจากปัจจัยหลักๆอะไรบ้าง พอเราได้ปัจจัยหลักๆแล้วเราถึงค่อยมาเจาะลงลึกไปที่ปัจจัยย่อยหรือสาเหตุย่อย ของแต่ละตัวที่เราเลือกขึ้นมา สมมุติเราต้องการจะวิเคราะห์ว่างานนะครับล่าช้า สิบเปอร์เซ็นต์ M แรกก็คือ M man นะครับวิเคราะห์ดูแล้วสาเหตุอาจจะเป็นในเรื่องของแรงงานไม่เพียงพอกับแผนที่วางเอาไว้ นะครับ ช่างขาดทักษะทำให้ทำงานล่าช้าและผิดพลาดบ่อย ผู้ควบคุมงานขาดการเอาใจใส่ในการติดตามงาน นะครับ ผู้บริหารโครงการใช้แต่อำนาจทำให้ขาดการยอมรับลูกน้องหรือแม้กระทั่งแรงงานไม่อยากทำงานด้วยจึง ลาออก เป็นต้นนะครับนี่คือสาเหตุย่อยของ M ตัวแรกที่เป็น M man เราวิเคราะห์ต่อ M ที่สอง material นะครับ สาเหตุย่อยของ material ที่เราพบกันบ่อยๆอาจจะเป็นเช่นเรื่องของการจัดเก็บ นะครับวัสดุ ไม่ ดีทำให้วัสดุเสียหายชำรุดหรือสูญหาย หรือวัสดุที่เราสั่งมาไม่ได้คุณภาพทำให้เมื่อนำไปใช้แล้ว นะครับ ชำรุดแตกหักก่อนบ้าง นะครับอาจจะมีในเรื่องของการจัดเก็บที่ไม่ดีไม่มีการตรวจสอบก่อนรับ นะครับหรือมีจำนวนไม่เพียงพอสเปคไม่เป็นไปตามที่กำหนดอะไรต่างๆนี่คือสาเหตุย่อยๆที่เราต้องวิเคราะห์ในส่วนของ material M ที่สาม Machine นะครับ Machine ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความล่าช้าในงาน เช่น นะครับรถเครน นะครับชำรุดบ่อยทำทำหยุดหยุด นะครับหรืออุปกรณ์มีไม่เพียงพอกับความต้องการที่ต้องใช้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของขาดการบำรุงรักษาขาดการตรวจสอบ สม่ำเสมอพูดง่ายคือไม่มีการ maintenance ไม่มีการตรวจสอบทำให้ เกิดการชำรุดอยู่บ่อยๆ หรือนะครับอาจจะมีจำนวนไม่เพียงพอกับแผนงานที่วางเอาไว้ เช่น งานเราต้องการ speed นะครับควรจะมีเครื่องจักรทั้งหมด สี่ เครื่อง แต่เรากลับมีแค่ สอง เครื่องทำให้งานล่าช้าลงต้องมานั่งรอคอยกัน นะครับนี่คือ M ตัวที่สาม M ตัวที่สี่ ครับ Money นะครับ สาเหตุย่อยของ Money ที่ทำมีอาจจะมีผลต่องานล่าช้า เช่น ในเรื่องของเราอาจจะวางแผน cash flow ไม่ดีทำให้ เงินสะดุดและไม่มีเงินไปใช้จ่าย จ่ายค่าแรงทำให้ผู้รับเหมาหยุด หรือชำระให้กับซัพพลายเออร์ในเรื่องของค่าวัสดุทำให้ซัพพลายเออร์ไม่ส่งของ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเบิกเงินล่าช้า เบิกเงินไม่ได้ตามแผน หรือเบิกแล้วแต่ owner ไม่ชำระเงิน ครับนี่คือสาเหตุย่อยในส่วนของ Money M ตัวสุดท้ายครับ M Method ครับ M ตัวนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญค่อนข้างมาก นะครับสาเหตุ ที่เราพบบ่อยๆ ในเรื่องของ Method เกี่ยวกับการทำงานล่าช้าก็คือเรื่องของอาจจะขาดการวางแผนงานที่มีประสิทธิภาพ นะครับหรือขั้นตอนการทำงานไม่ชัดเจนทำให้เกิดความสับสน หรืออาจจะเป็นเรื่องของไม่มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพในการทำงาน ที่ถูกต้องทำให้แต่ละคนทำงานไปตามที่เขาคิดสุดท้ายงานไม่ได้ตามมาตรฐาน อันนี้ก็คือสาเหตุย่อยใน M Method ส่วน E environment environment อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเป็นฝนตกบ่อยๆทำให้ต้องทำทำหยุดหยุดหรืออาจจะเป็นช่วงฝุ่นละอองหนาทำให้ต้องหยุดการทำงาน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของขาดแคลนนะครับแรงงานที่เป็นวัยทำงานนะครับเพราะมีแต่ผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของกฎหมายที่เรื่องของควบคุมแรงการใช้แรงงานทำให้เราหาแรงงานมาค่อนข้างยากเป็นต้น นะครับ นี่คือตัวอย่างของการวิเคราะห์ นะครับเราจะเห็นได้ว่าเครื่องมือตัวนี้ช่วยให้เรา นะครับจัด grouping structure สาเหตุออกเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปกลุ่มกลุ่มทำให้เราเห็นภาพของปัญหาเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้น และเมื่อเราคิดหาวิธีการแก้ไขนะเราก็สามารถกำหนดแนวทางได้ชัดเจน M man จะแก้อย่างไร M material จะวางแผนอย่างไร จะดำเนินการอย่างไร M method จะต้องทำยังไงบ้าง เราก็สามารถวางแผนได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน และเช่นกันครับ ผังก้างปลาตัวนี้นะครับเราก็สามารถใช้ในการสื่อสารกับคนที่เกี่ยวข้องให้เขาเห็นภาพแบบเดียวกับเราแทนที่เราจะบอกพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนจดบางคนไม่จดบางคนจำไม่ได้บางคนนึกภาพไม่ออกแต่เครื่องมือตัวนี้จะช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับคนที่เกี่ยวข้องในภาพเดียวกันได้ นะครับนี่คือ หลักการคร่าวๆและตัวอย่างที่ผมลองยกขึ้นมาในเรื่องของผังก้างปลากับการบริหารงานก่อสร้างลองดูครับหากมีประโยชน์นะครับลองนำไปปรับใช้และถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกดแชร์กันได้นะครับ สวัสดีครับ